ครับวันนี้ผมจะมาเล่น
ครับ
beyblade กับน้องชายนะครับ อี พี สี่
สี่ เล่นกันให้ดูนะครับ ผมจะใช้อันเนเกอร์สามหกศูนย์ X
ดันซอสตอคอมโบ
บิดบอ
ไอ้ดันมาสเตอร์
three two one
โก
go แรงมากนะเมื่อตะกี้โจมตี โจมตีเน้นๆครับโชคดีไม่เบิร์นนะ
เออเบอร์เนี่ยแตกเลย
เออแล้ววันนี้ผมจะมาชี้แจงว่าทำไมสาเหตุที่ผม บอกทำ อี พี ไปทั้งหมดสาม อี พี รวดในวันนี้ มันเหนื่อยมากครับ เพราะฉะนั้นช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ นะครับขอร้องนะครับ
ขอนะครับ
แล้วก็วันนี้เป็นวันพ่อด้วยนะครับขอถ้าคนที่เป็นพ่อรับดูนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ
โก
โก ช กำลังใจกู
เออมันไม่ตาย
ช่าง
ดันซอดันมาสเตอร์โอเวอร์ฟีดสี่ต่อศูนย์ ประกาศแล้วตอนนี้แบบ มันไม่มีตัวอะไรตีแรงเท่าตัวนี้ละและก็ไม่มีตัวอะไรอยู่ ช้า อยู่ได้ไปเร็วมากกว่าตัวนี้แหละครับผม
ไปเร็วด้วยล่ะ
มาไวไปไวครับผม
กำลังใจ กำลังใจไม่อาจนี่
ไป กา
นี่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 ตรงนี้นี่
ไว ไวไว
ผมบอกเลยว่าผมชอบตัวนี้มากครับ มันเท่ มันเจ๋ง มันเก๋
มันเท่ มาต่อเลยน้องชาย
มันเล่นกันต่อเลยเหรอ ได้ แล้วต่อไปครับผมจะใช้ด้านซอส
ต่อไปตัวที่ผมจะใช้คือดานซอสสี่แปดศูนย์โลแฟตปะทะเอ้ยขอเปลี่ยน เอ้ยใช่เลยใช่เลย
ปะทะ ดันซอส สามหกศูนย์เอบิดบอลนะครับ
มาปะทะกันนะครับผม
Three two one go
two one go ตอนแรกนึกว่าคอมโบนิดน่าจะ
เมื่อกี้เกิดความสั่น กำลังใจก็ยังตกเหมือนเดิม
เออไม่ต้องหากำลังใจ
กำลังใจไม่เอา แล้วก็ถ้าทุกคนอยากซื้อไดมาสเตอร์นะครับ นี่นะครับสองร้อยกว่าบาทซื้อในลาซาด้านะครับ จากประเทศจีน เอาหรือเปล่าวะ
เออใช่เหมือนกันนั่นแหละ มันก็คือ beyblade เหมือนกัน
นี่นะครับถ้าคุณอยากซื้อ
ถ้าเกิดว่ามันของปลอมหรือของจริงมันก็คือ
นี่
beyblade ไม่สำคัญกับชีวิตคุณ
ที่ two one go
two one go
ดันซอสสปินฟินิช
หนึ่งต่อหนึ่ง
ที่ two one go อุ้ยอุ้ย
two one go
รอด
มันเข้าช่องไม่นี้ไม่ได้
เออว่ะ ความสูงมันไม่พอ ดันซอส
Over finish สามต่อหนึ่ง กูจะมีสิทธิ์ชนะไหมบ้า
ถ้าพูดไม่พอเถอะ
โอเคครับขอโทษนะผมหลุดปากโก
ที่ two one go
ชุด
อาจจะมีสิทธิ์
แลนซอส spin finish สองต่อสาม ก็มีสิทธิ์พลิกเกมอยู่นะครับตอนนี้
ที่ two one go อู้อันนี้คือการโจมตีแบบหนักหน่วง
two one go
ไม่มีวันจบเลยครับ คือกระเด็นออกสนามแถมโคบอลเดก็ตกลงมาเลย
แลนซอส over finish สี่ต่อสามอู้ น้องผมมีคะแนนเดียวก็ชนะแล้วนะผม แต่เรามาแพ้ก่อน
แมว แมว
ตัวต่อไปที่ผมจะใช้คือ
นี่มีสี่ตัว
แต่แต่ มึงใช้ตัวสำได้ไง
จริงไหม
ผมจะใช้คอบอเด็ก ลืมไปแล้ว สามหกศูนย์ F โลแฟตปะทะ
วิเด็กวิ่งสี่แปดศูนย์
เก้าหกศูนย์เออสี่แปดศูนย์
สี่แปดศูนย์
บิดบอล
บิดบอล
มาปะทะกันนะครับ
ที่เอ้ยตกอีกแล้ว
โกชุด
ที่โจ จุด สี่มุมโจมตีมันจะมาสื่อสาม ตีตู้วัน
โอ้ชุด
เฮ้ยแต่โอ้ไม่แตะ
three two one go shoot
ทูวันโก ฟินิกวิ่ง
วิ่ง spin finish
ฟินิช
สองต่อศูนย์
ที่ two one go
two one go เอ้ย ไอ้นี่มึงมาแจมได้ไง
เบโตอีกแล้ว ฟินิกวิ่งสปินฟินิชสามต่อศูนย์ ขอโทษนะมาพอดีวันนี้ผมเป็นหวัด ที่ two one go
two one go โห
หอ
คือ
เย็นดี
เป็นไปไม่ได้ โก
go
ชุด
Phoenix Wing Spin Finish
เท่าไหร่
ช่วยไปเบรกมือหน่อยเขือที่มา มาเอา
เอ้ยมันก็ไม่เป็นแล้วโก เอ้ย
เฮ้ยมันอุ่นดีนะ bro อุ้ยสนามใหม่อีกแล้ว มาเอา เฮ้ยชุดฮะ
เออเวอร์
ที่ชู
ดีไว มาเล่นไปไปเถอะ
Three, two, one, go.
ทูวันโก ชุด
ถ้าตอนนี้เสร็จนะครับ เราจะเข้าสู่ช่วงสุ่มใช้คอมโบ
ได้
Three, two, one, go.
ชูวันโก ชุด ไอ้พวกนี้มันจะลงมาครับ คุณเขาจะลงมาไหมถ้างั้นก็
ต่อไปสู่ช่วงสุ่มคอมโบไปแบบนะครับ เอาเลยนะ ผมก็จะมีเบทั้งหมดสามตัวนะครับ ให้เลือกนะครับ นะ ส่วนเบ ครับนี่ครับ
อืม
ส่วนเบ
อ่ะผมจะ
อย่าง
ได้ฟินิกวิง
ส่วนเบ ได้ดันซอส เฮ้ยเอามาขอห้าเรื่องของชิงเลย ส่วน ส่วนเกียร์ก็จะได้
เอ้ย
นี่ไอ้นี่นะครับ ซึ่งบิดแล้วล่ะ บิดบอลเฉย มา เล่นให้ดูกันเลยนะครับ
มาซาแดนมาสเตอร์สต็อกคอมโบคอมโบนี้ไร้ดิบแรง
คอมโบนี้ถ้าคู่เคยเห็นนะจะเคยเห็นผมใช้นะ แล้วมันก็บังเอิญอีกแล้วโกช
โก
ตั้งใจอยากได้ดาเกอร์
ต่อครับ
ดาซอสเอ็กตีฟินิช สองต่อศูนย์
โกชุ
โอ้ดามาสเตอร์สี่ต่อศูนย์
เย่
ไม่เป็นไร
คอมต่อคม
อันนี้มันเป็นช่วงปกอันนี้มันช่วงนี้มันไม่นับคะแนน
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ มันไม่นับคะแนนนะ ตอนนี้ผมก็จะคิดชุดกับคุณอยู่นะและตอนนี้ผมก็
ตาคิงตาคิงเลือกต่อ อืม
มันจะจบคลิปอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรเลือกต่อเลยนะครับ มาตา ตาคุณ น้ำมาหน่อยหิวน้ำมากตอนน่ะ
ผมจะเลือก
อ่ะเสียง
โบเบ้ก่อน โบเบ้นะครับผม กูจะสุ่มโง่ๆเลย
อ่ะใส่กล่องนี้ใส่กล่องนี้ มามามาน้ำมาน้ำมา
เขย่าขย่าเขย่า
ฮะ
เขย่า
ได้ ดานซอส บิด
และเชฟ
ต่อไป บิด
มันจะได้ไหม
มาสู้กับฟินิกวิงสต็อกคอมโบ เฮ้ยเอามันดิ มากับฟินิกวิงสต็อกคอมโบ
อุ้ยตกอีกแล้ว
Three two one go ไม่ดันฟอสเป็นฟินิช
หนึ่งต่อศูนย์
Three two one go ดันฟอสสปินฟินิช ต่อศูนย์ สองต่อศูนย์ go เสมอ
เสมอ
ขยอมจับกับบริสันดานให้ฟางกึ่ง ที่จูวันโก ด้านซอส เป็นมิสามต่อหนึ่ง โอ้ย โก
เมื่อกี้น้อยผมจะผิดพลาดนะครับผม
โบมีช่วงผิดพลาด
โอเค
ขอกราบตัวลานะครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ